สวัสดีครับ ผมเจ Big Auto ครับสำหรับวันนี้เองนะครับท่านผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะครับนี่ฮะ Ford Everest ตัวโมเดลปัจจุบัน หลายๆคนสงสัยทำไมต้องมาจอดคู่กันแบบนี้นะครับ เนื่องจากอย่างนี้ท่านผู้ชม ณช่วงเวลานี้เองนะครับ Ford Everest เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างฮอตฮิตในตลาดมือสองมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยหน้าร้านของ Big Auto เรานะฮะจะมีรถประเภทนี้ จอดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายนะครับ จึงทำให้หลาย ๆ ท่านเวลามาดูรถ Ford Everest นะฮะที่หน้าร้าน Big Auto เนี่ย จะมีอาการที่เรียกว่าเลือกยากหน่อย นะฮะเลือกยากนะที่นี้คืออะไรนะฮะอันนี้ผมยังไม่บอกรุ่นหรือไม่บอกปีอะไรทั้งนั้นนะผมตั้งใจเอาสีเดียวกันมาโชว์เลยนะฮะท่านผู้ชมลองดูก่อนนะสองอันเนี้ย นะฮะเห็นไหม คือดูตรงนี้เรารู้สึกแล้วว่าโอเคมันมีความแตกต่างในเรื่องดีไซน์นู่นนี่นั่นวัสดุต่างๆเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่เรื่องสภาพหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมาดูแล้วเราจะใช้อันไหนตัวไหนดีนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอย่างนี้แล้วกันท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมมาดู Ford Everest ล็อตใหม่ของทาง Big Auto ในปี 2025 นะครับมันจะมีวิธีเลือกอยู่นะครับว่าโอเคเราจะเลือกใช้งานตัวรถรุ่นไหนแบบไหนดีถึงจะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับแต่สำหรับรถล็อตนี้มันจะมีความพิเศษนิดนึงท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เองนะฮะรถของ Big Auto ที่เป็น Ford Everest เนี่ยอาจจะมีรถประเภทแบบว่าอายุสัก 3 ปีหรือ 4 ปีบางทีเลขไมล์ก็มาแบบ 70,000 80,000 90,000 บ้างเนาะแต่ล็อตนี้ฮะของปี 2025 เนี่ยเป็นรถล็อตผู้บริหารของทาง Ford Thailand ครับและอายุรถคือไม่เยอะเลยเลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยเนี่ยฮะเรามีรถแบบนี้ประมาณ 30 คันให้เลือกเลยซึ่งมันจะเลือกค่อนข้างยากเนาะสภาพใกล้เคียงกันเลขไมล์อะไรก็ใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชมว่าอ่ะอย่าง2คันนี้เราจะใช้รุ่นไหนคันไหนดีนะครับเดี๋ยวผมบอกชื่อรุ่นก่อนละกันเนาะอย่างคันทางด้านขวาของผมตรงนี้ที่เน้นงานโครเมียมอันนี้ก็จะเป็น Everest Titanium Plus นะครับ 4x4 เป็นตัวรถเป็นรถปี 2023 นะครับท่านผู้ชมเลขไมล์อยู่ประมาณ 30,000 กว่าเท่านั้นเองมาดูทางฝั่งนี้บ้างฮะนี่คันนี้ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะฮะและเห็นด้วยดีไซน์คนละแบบและนะสีคนละแบบเป็นโทนเทาดำนั่นก็คือรุ่น Ford Everest WildTrak 4x4 ปี 23 เหมือนกันอีกเลขไมล์ 30,000 กว่าๆพอๆกันอีกนะฮะทั้งนี้เองเนี่ยอันเนี้ยเรารู้รุ่นแล้วอ่ะ Titanium Plus เป็นแบบนี้นะครับ WildTrak เป็นแบบนี้คราวนี้เรื่องระบบมีความแตกต่างกันไหมนอกจากดีไซน์เนี่ยเรื่องระบบไม่ต่างกันเลยท่านผู้ชมรถ2คันนี้นะครับระบบเหมือนกันทุกประการช่วงล่างเหมือนกันนะครับฟังก์ชันเทคโนโลยีต่างๆของตัวรถระบบอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดในเมื่อมันเหมือนกันหมดเราจะเลือกกันยังไงล่ะผมอธิบายอย่างนี้นะท่านผู้ชมเวลาจะเลือกรถเราเลือก character ตัวรถดีไซน์ตัวรถตามความชอบของเรานะฮะถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการตัวรถที่ดูแบบว่ามีความดุดัน มากกว่ารุ่นอื่นๆ แน่นอนครับ คุณต้องมาที่ Ford Everest รุ่น Wildtrak แบบนี้เท่านั้นนะครับทำไมถึงดุดัน ลองดูดีไซน์ก่อนฮะ เห็นไหมโอเค layout อะไรพวกนี้มันเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าเนื้องานประดับตกแต่งทั้งหมดเลยเนี่ยฮะเขาจะมาโทนเทาดำหมดเลยนี่รวมถึงนะครับมีอะคริลิกที่เป็นตัวอักษรอันนี้แปะให้เลยนี่ที่ฝากระโปรง อันนี้เป็นสเปคโรงงานทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม ค่อนข้างโอเคนะฮะเน้นดุมากกว่าพรีเมียม แต่ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการอะไรที่มันดูแบบพรีเมียม เราไม่ได้อยากได้แบบดุดันมากมายเท่าไหร่อยากได้ความหรูอะไรพวกนี้ต้องมาที่ตัวนี้เห็นไหม พอตัวรถที่เขาใช้วัสดุหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นโครเมียมท่านผู้ชม มันช่วยเสริมให้ตัวรถมีความหรูหราและมีความพรีเมียม หรือว่าง่ายๆดูแพง นะฮะถ้าคุณมองหารถ character design ด้านนอกแบบนี้คุณก็ต้องมาดูที่ตัว Titanium Plus ก่อนนะฮะอันนี้เราดูแยกย่อยง่าย ๆ แบบนี้ก่อนนะท่านผู้ชมใครชอบดูก็มาแบบนี้ ใครชอบแบบว่าดูพรีเมียมแพงๆหน่อยก็มาสไตล์นี้นะฮะแล้วก็เรื่องระบบที่ผมบอกไปว่ามันเหมือนกันหมดเลยคือมันเหมือนกันหมดจริงๆท่านผู้ชมนะฮะสังเกตดูส่วนของ layout ไฟหน้าเป็น layout ของทาง Ford ที่เขาเรียกไฟหน้า Matrix LED นะฮะนี่เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ไม่ต่างกันเลยนะครับรวมถึงรถทั้ง2คันนี้นะฮะเขามีฟังก์ชันปรับองศาไฟหน้าไม่ให้ไปแยงตารถคันที่อยู่ด้านหน้าเราแบบอัตโนมัติได้เหมือนกันอีกเห็นไหมฮะอย่างที่บอกเรื่องระบบอะไรพวกนี้มันเหมือนกันที่จะต่างคือโทนของตัวรถครับพรีเมียมโทนดุดันประมาณนี้นะครับฟังก์ชันต่างๆอะไรหลายๆอย่าง เหมือนกันหมดเลยเซ็นเซอร์คู่หน้ามีเหมือนกันนะครับกล้องมองรอบคันก็มีเหมือนกันตัวเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 bi-turbo 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตรเหมือนกันอีกท่านผู้ชม นะอันนี้ผมเสริมนิดนึงแล้วกันนะตัวเครื่องยนต์นะครับก็หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าโอเคเครื่องยนต์ของ Ford ทำไมเขามี 2.0 เทอร์โบแล้วก็มี 2.0 bi-turbo ผมแยกย่อยอย่างนี้ก่อนนะฮะก่อนหน้านี้ทาง Ford เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับหรือจะเป็น Ford Everest รุ่นโฉมก่อนหน้านี้นะเขาจะมีตัวเครื่องนะฮะ gen แรกๆเลยซึ่งมันจะเป็นเทอร์โบแปรผันลูกเดียวครับจุดอ่อนของเครื่องยนต์ดีเซลผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้เครื่องดีเซลทราบดีครับจุดอ่อนของเครื่องดีเซลเลยคือรอบปลายมันจะตื้อๆหน่อยรอบต้นน่ะมันจัดอยู่แล้วแต่รอบปลายมันจะตื้อๆใช่ไหมครับคราวนี้ครับ Ford เขาเลยคิดค้นเทคโนโลยีเครื่องยนต์มาใหม่ฮะโอเคในเมื่อดีเซลรอบต้นมันดีนะรอบปลายมันตื้อๆใช่ไหมงั้นใส่เทอร์โบไป2ตัวแล้วกันนะฮะเทอร์โบลูกแรกจะเป็นลูกเล็กนะครับจะทำงานในรอบย่านความเร็วต่ำนะครับแต่เมื่อเราใช้ความเร็วสูงหรือใช้รอบเครื่องยนต์สูงๆเนี่ยเขาจะมีเทอร์โบตัวใหญ่มาทำหน้าที่อัดอากาศให้ตรงนี้ครับจึงทำให้รถ Ford Everest ของทั้ง2คันนี้ฮะหรือทั้ง gen เลยเนี่ย เขาสามารถอุดจุดอ่อนของเครื่องยนต์ดีเซลได้ดีมากๆท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นสไตล์เครื่องยนต์ bi-turbo ของเขานะฮะหน้าที่จะเป็นประมาณนี้จริงๆในตลาดเองเนี่ยแล้วก็ในตัวของ Ford Ranger หรือ Raptor เองนะเขาจะมีเครื่อง 3.0 V6 ด้วยนะ นะแต่ตอนนี้เองผมนำเสนอตัวที่เป็น 2.0 Bi-Turbo นะฮะเน้นใช้งานในเมืองง่ายๆอะไรแบบนี้นะคราวนี้ท่านผู้ชมอ่ะด้านหน้าเราเห็นนะฮะความแตกต่างอะไรมันมีและความเหมือนอะไรมันก็มีใช่ไหมแล้วถามว่าพวกดีไซน์ด้านข้างด้านหลังมันต่างกันไหมต้องบอกว่าต่างเหมือนกันนะท่านผู้ชมผมยกตัวอย่างอย่างตัว Wildtrak ตรงนี้ครับเน้นความดุดันใช่ไหมเนี่ยซุ้มล้อตรงนี้เขาจะมาโทนเทาดำเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์เพจต่างๆคำว่า Bi-Turbo ก็ยังเป็นสีโทนเทาดำนะครับรวมถึงล้อแม็กเนี่ยมาสไตล์คล้ายๆแบบ Ranger หรือว่า Raptor เลยเน้นความดุเป็นหลักนะฮะแต่พอมาเป็นตัว Titanium Plus แบบนี้ครับเขาจะมาแบบเรียบๆหรูๆดูแพงหน่อยซุ้มล้อเองก็จะเป็นสีเดียวกับ body ของตัวรถนะครับนี่คำว่า Bi-Turbo เองก็เป็นโครเมียมฝาครอบต่างๆก็เน้นความเป็นโครเมียมนะครับลายล้อเองก็มาแนวพรีเมียมดูหรูหราเห็นไหมเนี่ยแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยฝาครอบตรงนี้เห็นไหมชัดเจนเลยอันนี้ก็โครเมียมอันนี้ก็เป็นสีเทาดำนะฮะมันจะมีความแตกต่างในลักษณะของงานดีไซน์งานออกแบบมากกว่านะฮะแต่ว่าคุณสมบัติของพวกช่วงล่างอันนี้เหมือนกันหมดนะครับเอกลักษณ์ของ Ford Everest ผมบอกงี้นะผู้ชมใครที่ชอบตัวรถที่มีความหนักแน่นยึดเกาะถนนได้ดีแต่ถ้าคุณมองรถประเภทนี้เป็นหลักนะผมแนะนำเลยครับคุณอย่าไปดูแบรนด์อื่นคุณต้องมา Ford อย่างเดียวนะฮะเพราะว่า Ford เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะว่าเรื่องช่วงล่างเนี่ยเขาเก็บอาการได้ดีนะฮะอาการโยนกันไม่ได้เยอะนะครับแล้วเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วอ่ะมันนึบ เนี่ยคือคุณสมบัติของ Ford คือเขามีอยู่ในทุกเจนทุกรุ่นทุกประเภทของเขาเลยอ่ะในอาณาจักร Ford รถช่วงล่างเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ชอบช่วงล่างตัวรถที่เน้นความ performance นะครับอยากได้ความสบายความนุ่มนวลอะไรแบบนี้ผมอาจจะต้องแนะนำให้ไปดูในส่วนของ Isuzu Mu X หรือว่า Toyota Fortuner แทนนะครับซึ่ง Isuzu Mu X แล้วก็ Toyota Fortuner นะครับ Big Auto เราก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วก็สภาพแบบนี้ปีแบบนี้เลยนะฮะซึ่งทั้งนี้เองเนี่ยมาที่ Big Auto คือมันครบจบหมดอะคุณอยากได้รถประเภทไหนเรามีหมดนะอ่ะ คราวนี้ท่านผู้ชมเราแวะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันสักเล็กน้อยท่านผู้ชมเราเอาเรื่องดีไซน์ก่อนนะครับ layout อะไรพวกนี้มันเหมือนกันอยู่แล้วมันเป็นรถรุ่นเดียวกันโมเดลเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือโทนเห็นไหมฮะถ้าเป็นโทนที่ออกทางดุดุยังไงเขาก็จะไม่ใช้โครเมียมเนี่ยเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกสัญลักษณ์ต่างๆของตัวรถในรุ่น Wildtrak เนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมาโทนเทาดำหมดเลย Everest ข้างในตรงนี้ที่เป็นชื่อเขาก็เป็นสีเทาดำเหมือนกันนะฮะพอมาดูความหรูหราหรือความพรีเมียมที่เป็นตัว Titanium Plus อย่างเงี้ยก็จะเป็นโครเมียมเห็นไหมแม้ว่าจะดีไซน์เหมือนกันแต่พอเรามาดูแบบนี้โทนมันไปคนละโทนใครชอบความหรูก็มาตัวนี้ฮะใครชอบความดุดันก็มาตัวนี้นะฮะแล้วเรื่องระบบต่างๆนานาเลยเหมือนกันไหมก็ต้องบอกว่าเหมือนกันนะผู้ชมเตือนมุมอับสายตาด้านหลังอะไรก็มีนะฮะระบบ RCTA เนี่ยมีเหมือนกันทั้งคู่นะฮะเนี่ยเซนเซอร์กล้องมองหลังมีครบหมดนะครับแม้กระทั่งเนี่ยลักษณะตัวไฟอะไรพวกนี้ สีแสงเนี่ยเห็นไหมฮะ เหมือนกันหมดรวมถึงฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยครับผมกดจากรีโมทได้เหมือนกันทั้งคู่เลยเห็นไหมฮะ เรื่องฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างมันจะเหมือนกันทุกประการครับพื้นที่การเก็บสัมภาระเองทั้งสองคันนี้ก็ให้คุณสมบัติเท่ากันหมดนะครับรวมถึงเวลาอยากจะปรับเปลี่ยนหรือว่าพับเบาะอะไรพวกนี้ครับของแถวที่3ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหม ง่ายๆเลยท่านผู้ชมรถทั้งคันเลยนะเนี่ย มันต่างแค่เรื่องของโทนลักษณะตัวรถเท่านั้นนะครับแต่ว่าระบบอำนวยความสะดวกของตัวรถทั้งสองคันนี้มันก็เหมือนกัน ไม่ต่างเลย เห็นไหมอยู่ที่เราเลือกแล้วนะครับว่าเราชอบรถโทนไหนดีไซน์แบบไหนใครอยากได้ดูๆก็ต้องมาแบบนี้เห็นไหมใครอยากจะได้แบบว่าพรีเมียมก็ตัวนี้ก็จบแล้วเหมือนกันนะฮะทั้งนี้ท่านผู้ชมไม่ได้ต่างกันแค่ด้านนอกอย่างเดียวนะครับภายในห้องโดยสารเองอ่ะก็มีความแตกต่างเหมือนกันฮะมาเดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารต่อครับว่าเขาแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับซึ่งในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกที่เราเห็นกับตาได้เลยว่ารถทั้ง2รุ่นนี้มีความแตกต่างนั่นก็คือเรื่องของการใช้วัสดุแล้วก็สีสันนั่นเองนะครับอย่างตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับสีสันของตัวรถต้องบอกตามตรงครับเขาจะค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่าคอนเซปต์ภายในห้องโดยสารของตัว Everest Titanium Plus เนี่ยเขาจะมาโทนมินิมอลเรียบหรูดูแพงนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูฉูดฉาดเกินไปเขาจะไม่เอามาใส่นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวเบาะละกันเห็นไหมฮะตัวเบาะเขาจะเป็นลักษณะแบบเรียบๆเลยแม้กระทั่งงานเดินด้ายต่างๆของตัวรถเนี่ยครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะฮะแต่ถ้าเรามาดู Ford Everest Wildtrak ท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นสีสันเห็นความสปอร์ตแล้วใช่ไหมครับตัวเบาะแม้ว่าจะเป็นวัสดุที่เหมือนกับ Ford Everest Titanium ครับแต่ดูลักษณะงานออกแบบครับมาคล้ายๆกับพวก Ford Ranger Wildtrak หรือว่า Ford Raptor เลยก็ว่าได้นะฮะมีสัญลักษณ์ Wildtrak ให้ด้วยนะครับแล้วก็สีสันของภายในห้องโดยสารจะมีติดโทนสีส้มมาเล็กน้อยเห็นไหมฮะเขาเลือกใช้วัสดุเลือกใช้สีแบบนี้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ความดุดันภายในห้องโดยสารนั่นเองท่านผู้ชมคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เหมือนกันบ้างท่านผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของระบบแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานรวมถึงความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารฮะทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้จะเหมือนกันครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ท่านผู้ชมเวลาเราขึ้นไปนั่งนะฮะคุณจะสัมผัสได้ถึงความกว้างความโอ่โถงความโปร่งสบายเหมือนกันนะครับทั้งในส่วนของแถวที่นั่งตอนที่2ก็ค่อนข้างกว้างมากทีเดียวนะครับแล้วก็จุดอับในส่วนของแถวที่3สำหรับ Ford Everest โมเดลนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับเขาทำมาดีขึ้นนั่งสบายมากขึ้นครับไซส์ผู้ใหญ่แบบผมเองก็นั่งได้สบายเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปพับเป็นที่วางของหรือว่าให้เด็กเล็กนั่งอีกต่อไปแล้วนะสำหรับแถวที่3เนี่ยรวมถึงในส่วนของบริเวณผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าตรงนี้ระบบต่างๆก็เหมือนกันทุกประการนะผู้ชมถ้าผู้ชมอยากจะปรับโหมดการขับขี่ทั้ง 6 รูปแบบรถคันนี้เขาก็มีให้เลือกปรับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวระบบทัชสกรีนของหน้าจอขนาด 12.4 นิ้วอันนี้เขาก็มีให้ไม่ต่างกันเลยนะครับระบบปฏิบัติการเป็น Sync 4 เหมือนกันฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกัน 100% นะครับแล้วก็พิเศษสำหรับรถทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใช้รุ่น Titanium Plus หรือว่าคุณจะใช้รุ่น Wildtrak เขาก็จะมีหลังคาซันรูฟเปิดปิดทั้ง 2 ตอนให้ด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าความคุ้มค่าของรถทั้ง 2 คันนี้เนี่ยมีพอๆกันเลยไม่แตกต่างกันเลยท่านผู้ชม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ Ford Everest ทั้ง 2 คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันเนาะถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการตัวรถที่ดูแบบว่าหรูหราพรีเมียมอย่างเดียวเลยอ่ะไปไหนไม่ได้นะฮะคุณต้องมาดู Ford Everest Titanium Plus 4x4 คันนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับต้องการตัวรถที่มันมีความดุดันหนักๆเลย และไม่อยากจะแต่งอะไรเพิ่มด้วยเรียกได้ว่าอยากได้ตัวรถที่ดุดันแต่โรงงานเนี่ยไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็ต้องมาที่ Ford Everest WildTrak ตัวนี้เท่านั้น อันนี้แยกง่ายดีนะฮะแต่ทั้งนี้เองนะครับแม้ว่าทั้งสองรุ่นนี้เขาจะมีดีไซน์อะไรที่มันมีความแตกต่างกันเนาะแต่สิ่งที่เหมือนกันคืออย่างนี้ครับเวลาท่านผู้ชมมาเลือกออกรถกับทาง Big Auto ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดก็ตามนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เลยนะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นนั่นเองนะฮะซึ่งท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับสิทธิ์โปรโมชั่นได้ง่ายๆที่เว็บไซต์ bigautocar.com ได้เลยนะครับเข้าไปปุ๊บก็ทำเรื่องลงทะเบียนนะครับจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับทาง Big Auto จะให้ส่วนลดไปเพิ่ม 10,000 บาทนะฮะหรือถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีรถเก่ามาแลกเทิร์นเป็นรถใหม่ก็นำมาแลกกับ Big Auto ได้เลยครับทางเราจะเพิ่มมูลค่าส่วนลดให้เป็น 20,000 ทันทีครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่มีบัตรเครดิตนะครับและต้องการรูดบัตรเครดิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการออกรถเนี่ยสามารถรูดได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยกันเนี่ยสูงสุดถึง 6 เดือนนะครับเรียกได้ว่าโปรโมชั่นก็ดีตัวรถก็สวยนะฮะไอโปรโมชั่นเนี่ยไม่ยากหรอกมันจะยากตอนเลือกรถนี่แหละแต่ทั้งนี้นะฮะเห็นไหมผมก็แนะนำไปแล้วนะครับวิธีเลือกรถให้มันถูกกับลักษณะของเรานะฮะใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้นะฮะซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะเข้ามารับชมรถ Ford Everest ตัวเป็นๆหรืออยากจะนัดหมายเข้ามาทดลองขับเนี่ยก็ติดต่อมาหา Big Auto ได้เลยนะครับทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลานะฮะส่วนตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับถ้าดูคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงผมรบกวนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของทาง Big Auto ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ